มาแกวันนี้จะมาทำ ไก่บ้านต้มยำไก่บ้านเออวันนี้เราจะทำ ไก่บ้านแบบว่าข้ามปีเลยนะวันนี้เราจะตุ๋นไก่บ้านแบบข้ามปีเลยเออ ระหว่างที่เรารอน้ำเดือด เราจะมาถอนขนไก่ก่อนเอออย่าดราม่านะอย่าดราม่า อย่าดราม่าเท่ากับดราม่าเออเลิศ ไม่ให้ดูตอนถอนดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่า เดี๋ยวสิบแปดบวกเออเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าสิบแปดบวกอีกเดี๋ยวรอดูตอนถอนเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก่อน มันก็คือการแบบ บ้านๆนะแกความบ้านๆของคนต่างจังหวัดเนาะเวลาเขากินไก่เวลาเขาจะทำไก่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องทำแบบนี้ ให้ดูแค่นี้นะให้ดูแค่ตอนถอนแค่ สิบห้าวิพอ อ่ะพอเราถอดเสื้อผ้าน้องแล้วทำการ เผาขน เผาขนน้องต่อ
เอาตัวเอง
เป็นการทำต้มไก่ที่เรียวๆมากพวกแกลองดู
แต่มะนาว
เลิศ เออเห็นปะเรียวมาก ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนะ เออ นี่คือเชฟมาจาก อิสราเอลอิสราเอลตอนตอนบนตอนบนใช่ คุณใดตอนใด
ช้าเลยไม่มาล่ะ ดูมากี่เดือน
ระหว่างต้มไก่
เดี๋ยวเสียบท
อีกยังไงคอมพิวเตอร์
อยู่
ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้เครื่องต้มยำลงไป
โอ้อยากบอกข้อ
ขานะครับแล้วก็กระเทียมนะครับ
เออ
สับกินข้าวไก่นะครับ
บอกเขาใส่อะไรบ้าง
เพิ่มความเผ็ด
เออเติมพริกเออ
เพิ่มพริก แดงนะครับพริกแดงจินดา
โอเค
เจ็ดเม็ดนะครับ
โอเค
ใส่ลงไป
มันมันหล่นไปกี่เม็ดเมื่อกี้
เจ็ดเม็ดครับ
เจ็ดเม็ดหล่นไปเจ็ดเม็ด
นี่คือเอามาชีครับเราใส่ตอนตอนเสร็จแล้ว
ต้น โอเคมะนาวมีไหม
อย่างลูกโตไปเลยครับมะนาว
มะนาวลูกเดียวพอไหม
พอแน่นอนครับขาดเปรี้ยวไม่ได้ครับ
พอนะโอเค ต้มไก่หม้อเบ้อเร่อมะนาวลูกเดียวมันบอกพอ
นี่เอาใส่มะขามเปียก
อ๋อใส่มะขามเปียก
มีมะขามเปียกด้วยนะแต่เรายังไม่ได้เอามาใส่กล้องนะ
โอเค โอเค
เกลือนะครับเกลือ
เออ
เพิ่มความนัวนิดนึง
ต้องใส่เกลือใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าถ้าถ้าเราใส่แบบเป็นพวกรสดีผงปรุงรสอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้ได้แต่ว่าอันนั้นคือช่วงตอนขั้นตอนท้ายครับ
โอเคใส่ไก่ลงไปเลย ไก่บ้านรสรสรสดี
รออยู่ถ่ายอยู่
เมื่อกี้ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งแล้วใช่ป่ะตอนต้มก็ใส่เกลือลงไปแล้วอ่าสูรส
เชื่อมเพลง
สูรสที่ต้องมี
ข้างไหนไม่ได้ข้างข้างไหน
มะเขือเทศ
อ้าวเรียกเขาได้สิ
มะเขือเทศนี่เราใส่เพื่อให้มันยังไง
ต้องร้อนเลย
ฮะ อ๋อตกตกแต่งเฉยๆ โอ้ สุดยอดเมื่อกี้เราใส่ มะขามเปียกไปนะครับ ปั้นหนึ่งต้มอีกนานไหมรอบนี้เราจะต้มอีกนานไหม
ใส่ใส่ตำบักหุ่งลงไปครับ
อ๋อขอชิมก่อน
ต้มไก่เปื่อย
เออต้มไก่ไปเปื่อยน่ากินเพิ่มอะไรรสดี
โอ้ได้
ไปนิดนึงน้ำปลาใส่ไปยังเออเป็นการแบบปรุงไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อยแบบบ้านๆเนาะเป็นต้มไก่แบบบ้านๆเออน้ำปรุงน้ำปลาก็ใส่เข้าไป
ยัง
แต่หอมมากนะแบบ
นู่นนู่น
กลิ่นหอมแบบสมุนไพรมากอ่ะกลิ่นหอมแบบ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างนู้นนู้น
เพราะว่าใส่เออใส่เครื่องข่าตะไคร้ขาดอย่างเดียวคือใบมะกรูดใส่ใบมะกรูดลงไปเราไปหามาจนได้เนาะใบมะกรูด
เฮ้ยใครใครเล่นทั้งหมดเนี่ยใคร
ใส่ไปแบบนี้เลย
เปี้ย
เยอะๆ
โอ้ยจ้าแล้วต่อที่เตอร์ฟาไปด้วยโอ้ยจ้าแล้ว
เออ
อ่านี่
เปื่อยสดน้ำมันร้อน
เออไปเปื่อยซดน้ำร้อน
ก่อนเพลงที่
สีก็คือได้แล้วนะตอนเนี้ย
มันจะได้จบเกมแล้ว
ตักตักให้กล้องดูหน่อยครับ
ขออนุญาตโดดเลยแล้วกัน
ตักให้กล้องเห็นเอาชามเข้ามาอีกเอาชามเข้ามาอีก
แบบแบบ
เออ
นะครับ
ต้มไก่เปื่อย
เออ เอออย่างนั้นแหละ
ไก่ร้อนๆณเวลาตีหนึ่ง
ชิมาชิมาชิมา
ตีหนึ่งเท่าไหร่แล้ว
อันนี้จะตีสองแล้ว
อ่าใส่ต้นหอมผักชีลงไป
โอเคแล้วขั้นตอนนี้เลย นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากคลิปไปดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็ฝากกดหน้าจอหรือว่ากด subscribe ให้หน่อยกดติดตามด้วยนะครับช่องช่องอะไรนะ
เชฟเต้ย
เชฟเต้ย number one